何？
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม okamiJ แล้วก็รายการ
アズールレーン。
Guide by okamiJ นั่นเองนะครับวู้ฮู้นะ part นี้แบบผมเจอเรื่องน่าเสียใจนะ เจ็บมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ quest นี้นั่นแหละนะฮะ quest ที่เอามาไกด์นะทุกคนอยู่กับไกด์ที่ชื่อว่าแนะนำมือใหม่ ทุกคนไม่ควรพลาดรับเรือซ่อมบำรุง Akashi ไม่งั้นเป็นเรื่องนั่นเองนะฮะโอ้เป็นเรื่องจริงครับผมเอาแบบสรุปนะฮะก็คือถ้าผมรับ quest ตั้งแต่มาเริ่มเล่นเกมเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลต้นๆเนี่ยผมก็จะไม่ต้องย้อนมาทำ quest ของน้องเรือ Akashi นั่นเองเนาะการที่เราย้อนกลับไปก็คือแบบว่าภารกิจให้เราลงแบบ hard ซึ่งแบบ hard เนี่ยเราก็จะลงได้สามรอบต่อวันนั่นเองนะผมก็ต้องมาไล่เก็บใหม่นะทั้งๆที่เราเลเวลต่ำๆเราก็เก็บไปด้วยได้เลยนั่นเองนะครับผมโอ้โหช้ำใจสุดซึ้ง <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะก่อนเข้าไกด์ก็มาดูข้อแนะนำกันก่อนเลยนะฮะเรือ Akashi กันก่อนเนาะ นี่เลยนะเปิดข้อมูลเรือ Akashi นะจากวิกิเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปเนาะน้องก็จะเป็นเรืออะไรนะทำไมถึงแบบว่าสำคัญเอามาขึ้นไกด์นะเป็นเรือซ่อมบำรุงนะครับมีบทบาทมากนะตามคำล่ำลือนะผมได้ยินคำล่ำลือจากผู้เล่นเก่าๆมาเยอะนะเออตามคำล่ำลือทุกคน skill ของน้องนั้นทุกสามสิบห้าวิก็จะ heal ทุกเรือนะฮะ max สูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ max เอช พี ของ Akashi แสดงว่าเราทำให้เลือดน้องเลือดเยอะๆ max level ของน้องหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณ สี่สิบสอง สามเปอร์เซ็นต์ ก็หลายร้อยอยู่นะฮะหลายร้อย skill ต่อมานะ skill เป็นเพิ่ม reload ให้กับ vanguard ก็คือเรือแถวหน้าเนาะโอ้โห สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ stack ด้วยแล้วอันสุดท้ายเนี่ยตอนตอนเราออกรบนะครับก็จะได้ Emergency Repair เอามาไว้ฮิวน่าจะประมาณฮิวครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนอ่าเนี่ยตัวนี้ก็โดดเด่นมากเลยนะฮะก็ยังไงก็ต้องลองดูนะผมยังไม่เคยลองเลยนะครับประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเป็นเรือซ่อมบำรุงที่มีบทบาทมากเลยนะฮะผมว่านะสำหรับคร่าวๆสำหรับน้องเรือ Akashi นั่นเองเนาะมาดูวิธีการรับเรือบ้างนะครับผมวิธีการรับเรือนะทุกคนเราก็สมมติว่ามาในเกมแบบนี้นะฮะเราก็มาที่ เพชรเลยนะ เพชรแดงหรือว่าเจมของเราเนาะกดเข้าไปครับเนี่ยน้องก็จะมาเป็นคนแบบว่าส่งเพชรเวลาเราเติมเงินซื้อ ประมาณนั้นนะเราก็กดที่หัวน้องนะครับสามสิบครั้งนะทุกคนอ่าเดี๋ยวถ้าสมมติกดครบผมขึ้นภาพให้ปุ๊บแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็รับ quest นั่นเองนะครับทุกคนรับ quest quest จะมาอยู่ตรงที่ Mission แล้วก็ อ่าในอก็อยู่นะ แต่ว่าถ้าสังเขปขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่ใน site นะฮะ ภารกิจของน้องของผมอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ อืม ให้ไปเคลียร์ด่าน hard โอ้โห เคลียร์ได้วันละสามครั้งนะ ต้องเสียอย่างเงี้ยก็เสียไปสองวันนะฮะ โอ้ช้ำใจ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ต้องอดทนนะ เราก็เอาสิ่งดีๆมาบอกทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดนะฮะ เราก็ทำไปนะ มาดูภารกิจกันบ้างนะ ภารกิจมีอะไรบ้างนะ ตั้งแต่ task แรกนะฮะ เก็บพวก plate นะครับ อ่า tier หนึ่งนะครับสามสิบ plate เนาะ อ่า เก็บไป อันนี้สร้างเรือ อ่าสิบลำนะ สร้างไปนะ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นครับอุปกรณ์ ห้า ชิ้นนะ ย่อยอุปกรณ์ สิบ ชิ้นสำเร็จคอมมิชชั่นสิบคอมมิชชั่นนะฮะ เริ่มเริ่มเยอะเริ่มเยอะไปเรื่อยๆฮะ อันนี้ก็เพิ่มขนมใน dorm ของเรานะครับ เพิ่มไปนะ สิบสี่ ครั้งนะครับผม ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ แล้วก็ complete escort cargo daily raid นะครับ ก็จะเป็น mission รายวันอีกทุกคน อ่า มันมันจุกจิกอย่างนี้แหละนะ เข้ามาในเกมนะครับ ก็จะเป็น Battle เข้า Battle ก็ได้ Raid นะครับ แล้วก็มาที่ Escort นะก่อน นี่เลยครับ Escort ก็เป็น mission รายวันนะ มันมันจะจุกจิกแบบนี้แหละนะครับทุกคน อ่า เนี่ยต้องเป็นวันจันทร์พฤหัสวันอาทิตย์นะครับ เราพลาดสมมติพลาดวันจันทร์ เอ้า เราเผลอกดไปแล้วพึ่ง quest มาเรียบร้อยเลยอะไรประมาณนั้นนะทุกคน อืม เราก็ต้องมาเคลียร์เนี่ย อย่างเช่น อ่า Escort Cargo Fire Power นะครับ ก็ต้องมาเล่น Cargo Fire Power นั่นแหละนะครับพลาดทีหนึ่งก็ยาวครับผม อาจจะข้ามอาทิตย์เลยทีเดียวนะทุกคน <laughs> โอเค เนี่ย อันนี้ก็ Escort Daily Air นะฮะ เล่นไปนะครับ ทุกคนเล่นไป อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เปิดกล่องนะ เก็บเก็บกล่องไว้ด้วยทุกคน เก็บกล่องไว้ด้วย tier สามนะครับซากุระเทคนะ ไอ้กล่องเหลืองๆแต่เป็นซากุระเทคเนาะ อ่า เก็บไว้ด้วยนะ tier สี่ด้วย เอ้ยไม่ใช่สีเหลืองสิ ขออภัยนะ สีม่วงนะครับ แล้วก็ tier สี่ก็เป็นสีเหลืองเนาะ อ่า ไปเคลียร์ด่านแปดขีดสี่นะฮะหนึ่งครั้งนะ ไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้ถึงที่ผมหรือยัง ใกล้ถึงละ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไปเก็บเท้าแมวเนาะ เท้าแมวเหมือนจะนะ เหมือนจะนะ ผมเห็นของโอคามิโรเซียอยู่ในอยู่ใน dorm นะ อยู่ใน dorm นะ เห็นเขาไปเก็บใน dorm บ้าง ไม่รู้ ผมก็ยังไม่เคยเจอนะ ลองไปนะครับ ลองไปนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทุกคนไม่ควรพลาดกับเรือซ่อมบำรุง Akashi นะ ไม่งั้นเป็นเรื่องนะครับผม ก็ใครชอบไกด์นี้ก็ขอกดถูกใจให้หน่อยละกัน แล้วก็ไม่อยากพลาดไกด์เกี่ยวกับเกม AzurLane ดีๆนะ เดี๋ยวผมจะพยายามค้นหามาให้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ส่วนใครที่ช้ำใจนะ มาพิมพ์บอกกันได้นะครับผม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เออเหมือนกันเลยติดเหมือนกัน <laughs> ไม่ก็มือใหม่นะ เอ้ย เป็นประโยชน์มากกำลังเห็นพอดีเลยกำลังเพิ่งมาเล่นเป็นมือใหม่พอดีก็เออคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม